ชายไม่มีผมคนหนึ่งนะครับที่แต่งตัวเป็นฮีโร่ที่ดูยังไงยังไงเนี่ยเขานั้นก็ดูเหมือนเป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขากลับกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งสุดๆจากการฝึกฝนร่างกายอย่างหนักการมีวินัยต่อตัวเองอย่างเข้มงวดก็ทำให้ตัวของเขานั้นกลายเป็นคนที่อยู่ณจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งแม้ว่าศัตรูนั้นจะแข็งแกร่งมากเพียงใดก็ไม่อาจรอดพ้นจากพลังหมัดที่เป็นดั่งเพชฌฆาตของเขาได้นั่นเองครับใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตัวละครหลักนะครับที่เคยตกงานจนจะต้องทำงานฮีโร่เป็นงานอดิเรกอย่างไซตามะกันครับ เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมๆกับทีมงานจาก Anidex อีกตามเคยนะครับก็อย่างที่เราได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวของตัวละครหลักนะครับผมที่มีชื่อว่าไซตามะกันนับได้ว่าเป็นตัวละครหลักที่เหมือนเป็นตัวประกอบอะนะที่อย่างที่เรารู้กันดีเลยนะครับว่าตัวของความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นบั๊กของเรื่องกันเลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าตัวศัตรูนะครับที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องขณะนี้นะจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ตามนะครับก็อันต้องเป็นพ่ายแพ้ให้กับพี่แกไปซะหมดครับความเป็นมารวมไปถึงบทบาทของอนิเมะอย่างพี่โลนซ่าของเรานั้นจะเป็นมาอย่างไรกันวันนี้นั้น Anidex ก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันครับแต่ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราก็จะต้องเตือนเนื้อหาเกี่ยวกับ spoil ไว้ด้วยนะครับหลังขีดสีดำจบลงไปนะครับเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการ spoil เกิดขึ้นนะรวมไปถึงเราก็จะต้องขอบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะมีการพูดถึงมังงะคร่าวๆนะในตัวของประวัติไซตามะอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากโดน spoil นั้นก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะยอมรับข้อตกลงที่เราได้พูดมารวมไปถึงข้อจำกัดทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยยังไงนะครับเพื่อนๆนั้นก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้เลยนะครับแล้วก็ let's start it ถ้าเกิดใครเนี่ยที่กำลังเบื่อๆอยู่นะครับอยากจะร้องเพลงก็ต้องมาร้องเพลงใน StarMaker แล้วล่ะครับแอปพลิเคชันร้องเพลงคาราโอเกะนะครับที่มีผู้ใช้งานจากทั่วโลกกว่า หกสิบ ล้านคนกันเลยทีเดียวเรานั้นนะครับสามารถเลือกเพลงที่ชอบได้จากหน้า Square แล้วก็ร้องได้เลยครับทั้งอัดคลิปก็ได้นะเพราะว่าเมื่อเราอัดคลิปนะครับก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับสีสวยๆกันทั้งนั้นเลยหรือใครเนี่ยที่ต้องการจะแชร์แค่เสียงลงนะครับก็มีโปรแกรมปรับจูนเสียงเนี่ยให้เยอะแยะเลือกลองกันได้เลยครับอันนี้ก็อัดไปหนึ่งทีสิครับแต่เรานั้นไม่ให้ฟังหรอกนะครับเพราะว่าเขินเออว่าไปนั่นนึกว่าตัวเองนะครับไปประกวดเดอะสตาร์กันซะแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงอนิเมะนะครับหรือเพลงสากลทั่วไปเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงนะครับก็ล้วนแต่มีหมดเลยนะนอกจากนั้นเองแล้วนะครับในนี้ก็ยังสามารถไลฟ์ร้องเพลงต่างๆนะครับพูดคุยรวมไปถึงเล่นเกมได้อีกด้วยซึ่งแอปนี้นั่นเองนะครับเขาก็มีโหมดปาร์ตี้ด้วยนะเป็นโหมดที่เพื่อนๆนั้นสามารถร้องเพลงร่วมกับเพื่อนๆได้แบบ real time อีกด้วยก็คือคล้ายๆกับไปห้องคาราโอเกะแหละครับแล้วก็ไปร้องเพลงกับเพื่อนนะนะเอาจริงมันก็เพิ่มความสนุกให้เราได้นะเนี่ยใครที่กำลังเบื่อๆนะครับอยู่บ้านในช่วงปีใหม่ไม่ค่อยได้ไปไหนก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะซึ่งก็สามารถหาโหลดได้จาก App Store แล้วก็ Play Store เลยนะครับทั้งสอง โอ เอส เลยซึ่งถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปกดห้าดาวให้เขาด้วยปีใหม่นี้นะครับถ้าใครไม่มี plan ที่จะไปไหนหรือรู้สึกว่าคนมันเยอะนั้นก็หาโหลดแอป StarMaker มาร้องเพลงมาไลฟ์ในนี้กันได้เลยนะ ก่อนอื่นที่เราจะมาดูประวัติรวมไปถึงเรื่องราวของไซตามะกันก่อนนะครับเราจะต้องมาดูรูปร่างลักษณะพอสังเขปของพี่เขาล่ะครับว่าเขานั้นเป็นมายังไงอะนะไซตามะนั่นเองนะครับมีอายุอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีเท่ากับตัวแอดมินเลยนะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับและหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลกรัมในอดีตเนี่ยตอนที่ตัวของไซตามะนั้นเคยเป็นเด็กม.ต้นและยังมีอายุอยู่แค่ สิบสอง ปีนั่นเองครับเขานั้นได้อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ณเมืองแซดนะไซตามะนั้นได้ไปโรงเรียนตามปกติเหมือนเด็กทั่วไปครับอยู่มาวันหนึ่งเขานั้นก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับพวกรุ่นพี่ในโรงเรียนที่ชอบทำตัวเป็นนักเลงนั่นเองครับรีดไถเงินคนอื่นในตอนนั้นนั่นเองนะครับภาพก็ได้เผยให้เห็นเด็กสามคนที่ถูกพวกนักเลงรังแกไถเงินอยู่นั่นเองครับแต่เด็กสามคนนั้นก็ได้กลับถูกช่วยไว้โดยมูเมนไรเดอร์นั่นเองครับหรืออีกชื่อของเขาในตอนนั้นก็คือซาโตรุในตอนเด็กนั่นเองใช่แล้วครับตรงนี้เองนะครับก็ทำให้เรารู้ว่าอดีตของไซตามะและมูเมนไรเดอร์นั่นเองนะครับพวกเขาเนี่ยเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันมาก่อนแต่ซาโตรุหรือมูเมนไรเดอร์นั้นก็กลับโดนพวกนักเลงเนี่ยอัดจนน่วมอยู่ดีนั่นเองครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยไซตามะที่กำลังนอนอยู่บนเตียงนะครับเขากลับได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของสัตว์ประหลาดที่สูงขึ้นมาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานั่นเองครับต่อมานั้นตัวของไซตามะนั้นก็กลับไปโรงเรียนปกติแหละและเขานั้นเองนะครับก็มักจะโดนครูด่าเรื่องการลืมทำการบ้านโดยครูนั้นเองนะครับก็ได้เรียกพบไปที่ห้องพักครูหลังจากเลิกเรียนอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับในเย็นนั่นเองนะครับตัวของไซตามะก็กลับถูกไถตังไปถึงสองร้อยเยนครับแต่แล้วจู่ๆนะครับพวกที่มาไถตังไซตามะเนี่ยก็กลับถูกสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าพิกกี้เบนคอนเข้าโจมตีโดยสัตว์ประหลาดต้องการแย่งชิงเหรียญจากพวกคนที่มีเหรียญอยู่นั่นเองอะนะอย่างไรก็ตามนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้เองหลังจากที่ตัวของไซตามะนั่นเองนะครับได้รับรู้เรื่องราวของพวกนักเลงแล้วเนี่ยว่าพวกเขานั้นไถเงินไปทำไมรวมไปถึงได้ถูกต่อว่านะครับจากตัวของอาจารย์แล้วตัวของไซตามะจึงได้รู้สึกว่าเขานั้นอยากจะใช้ชีวิตที่ถูกต้องและยุติธรรมนั่นเองครับซึ่งตรงนี้นั้นนะครับถ้าใครอยากรู้แกนนะครับว่าไซตามะนั้นโดนอะไรมารวมไปถึงเหตุผลแท้จริงของเราพวกนักเลงแล้วก็คงจะต้องไปหาอ่านมังงะแบบถูกลิขสิทธิ์ได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจนในที่สุดนะครับเวลานั้นก็ได้ล่วงเลยผ่านมาครับจนอยู่ในช่วงสามปีก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวในอนิเมะนั่นเองครับไซตามะนั้นก็กลายเป็นคนตกงานแล้วก็กำลังหางานกันครับเขานั้นสัมภาษณ์งานมาหลายที่แต่ก็กลับถูกปฏิเสธจนท้อกันเลยทีเดียวซึ่งจู่ๆเนี่ยตัวของเขานะครับก็ได้พบเข้ากับสัตว์ประหลาดปูที่มีชื่อว่าแคปแลนเต้ครับที่กำลังจะหาเด็กคางใหญ่คนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกับก้นอยู่นั่นเองครับอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ว่ามันคล้ายจริงๆอะนะโดยเด็กคางใหญ่คนนี้นั่นเองนะครับเป็นคนใช้ปากกาเมจิกที่ลบไม่ได้นั้นวาดไปบนหัวนมของเจ้าปีศาจปูครับมาจึงทำให้ตัวปีศาจปูนะค่อนข้างคับแค้นใจแล้วก็โกรธเป็นอย่างมากครับอย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยแคปแลนเต้เนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรไซตามะนะครับเพราะว่าตัวของไซตามะนั้นทำท่าทีเหมือนคนหมดอาลัยตายอยากให้กับชีวิตซะเหลือเกินครับต่อมาในระหว่างที่ไซตามะนั้นกำลังจะเดินกลับบ้านนั่นเองเขาก็กลับเจอเด็กคางใหญ่และแคปแลนเต้ก็ได้โผล่มากะจะฆ่าเด็กคางใหญ่คนนี้นะครับแต่ก็กลับถูกตัวของไซตามะช่วยเอาไว้ได้ไซตามะเมื่อเห็นดังนั้นนะครับก็กลับมีไฟที่อยากจะปกป้องเด็กคางใหญ่คนนี้พร้อมกับได้ทำการต่อสู้กับแคปแลนเต้จนสามารถเอาชนะมาได้ครับในตอนนั้นนั่นเองนะครับมันก็ทำให้ไซตามะนึกออกว่า ตอนเด็กๆนั้นเขาอยากจะเป็นฮีโร่ซึ่งก็แน่นอนแหละครับไอ้เจ้าเด็กคนนี้นั่นเองนะครับก็มีบทบาทอยู่อีกนะเพราะว่าเจ้าเด็กคางใหญ่คนนี้นะครับก็ได้เอาเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เขาได้รับการช่วยเหลือนี้ไปบอกกับปู่ของเขานะครับที่มีชื่อว่าอาโกนิครับจนตัวของอาโกนิผู้เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยก็ได้ทำการก่อตั้งสมาคมฮีโร่ขึ้นจากแนวคิดที่หลานชายของตัวเองนั้นถูกช่วยเหลือจากตัวของไซตามะนั่นเองครับส่วนทางด้านไซตามะนั้นหลังจากช่วยเหลือเด็กคางใหญ่คนนี้แล้วเขานั่นเองนะครับจึงได้ทำการเริ่มฝึกฝนร่างกายอย่างหนักโดยการซิทอัพหนึ่งร้อยครั้ง squat หนึ่งร้อยครั้งแล้ววิ่งอีกสิบกิโลเมตรทุกวันครับรวมไปถึงกินกล้วยเป็นประจำกินอาหารตรงเวลาวันละสามมื้อไม่เปิดแอร์ในหน้าร้อนและไม่เปิดเครื่องทำความร้อนในหน้าหนาวครับระหว่างที่ฝึกฝนอยู่นั้นก็ทำให้ร่างกายของไซตามะนั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมากรวมไปถึงมีการอาเจียนเป็นเลือดอีกด้วยครับในช่วงแรกแต่ด้วยความที่ไซตามะนั้นเป็นคนที่มีวินัยและอดทนทำทุกอย่างตามที่พูดมาข้างต้นได้เป็นประจำทุกวันนั่นเองครับเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยการฝึกแบบนี้นั้นมันเป็นการฝึกทางด้านร่างกายและจิตใจที่ทำได้ยากมากๆกันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครเนี่ยที่มีจิตใจนะฮะไม่มุ่งมั่นมากพอก็จะไม่สามารถฝึกได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการออกนอกลู่นอกทางเลยแม้แต่น้อยฝึกวันแล้ววันเล่านะครับเหมือนกับอาจารย์ผู้แต่งได้แอบสอดแทรกนะครับข้อคิดการโฟกัสมุ่งมั่นและอดทนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นความฝันของเราจนในที่สุดนั่นเองเลยครับมันก็เริ่มเกิดเป็นความสำเร็จขึ้นมาได้นั่นเองครับดังตัวของไซตามะนะครับที่ฝึกไปถึงสามร้อยวันร่างกายของเขาเนี่ยก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นมากยิ่งกว่าเดิมสามารถจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดระดับต่ำได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวและในระหว่างนั้นนั่นเองครับตัวของไซตามะก็ได้ทำการจัดการต่อสู้ปีศาจตามเมืองต่างๆไปเรื่อยๆและมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เขานั้นเคยช่วยคิงจากการถูกสัตว์ประหลาดข่วนหน้าอีกด้วยและเมื่อเวลาผ่านไปสามปีก็ทำให้ตัวของไซตามะนั้นแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากถึงแบบนั้นเองนะครับในช่วงเวลา time skip หรือช่วงนี้เองก็ไม่ได้มีการบอกนะครับเรื่องราวออกมาทั้งหมดทั้งมวลนะนะว่าตัวของไซตามะนะครับได้ไปเจอใครหรืออะไรมาหรือเปล่าที่กลับกลายเป็นขุมพลังของเขาหรือจริงๆแล้วนะฮะมันก็อาจจะเกิดจากการฝึกธรรมดานี่แหละครับซึ่งไอ้ impact บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าตัวของไซตามะจะต้องแลกมานั่นเองนะครับคือการที่เขานั้นผมร่วงไปทั้งหมดซึ่งเราเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอการผมร่วงเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรกันนะนะเอาเป็นว่าหลายคนที่หัวล้านนั้นก็จะดูแข็งแกร่งสุดๆกันเลยแหละครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวคร่าวๆของไซตามะนะครับถึงบางส่วนนั้นจะมาจากมังงะและตอนแยกอย่าง โอ วี เอ กันบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับเราก็พยายามเล่าแบบสรุปย่อๆนะครับให้เพื่อนๆฟังรวมไปถึงรู้จักตัวของไซตามะมากขึ้นครับและอีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือเรื่องชุดของไซตามะเขานั้นได้มายังไงนะเพื่อนๆนั้นลองไปหาอ่านหาดูกันในมังงะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมอุดหนุนของถูกลิขสิทธิ์กันด้วยล่ะเนื้อหาในนี้นั่นเองนะครับหยิบมาจากในตัวของมังงะเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นดังนั้นไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่สามารถกดลิงก์ด้านล่างครับเพื่อสั่งซื้อรวมเล่มของวันพันแมนได้เลยครับ
で己を鍛え込む。それが強くなる唯一の方法だ。
ต่อมานั่นเองนะครับเราจะมาดูบทบาทในเรื่องของไซตามะกันบ้างครับว่าตัวของเขานั้นไปทำอะไรที่ไหนมากันบ้าง เริ่มมาด้วยการที่เมืองแซดนะครับถูกรุกรานไปด้วยวัคซีนแมนที่เป็นภัยพิบัติระดับมังกรนะครับที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากก็กลับโดนไซตามะจัดการไปอย่างง่ายดายนะครับด้วยการต่อยเปี้ยงเดียวหนึ่งหมัดนะครับก็นับได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่เมื่อใครดูครั้งแรกแล้วเนี่ยก็เป็นอันร้องเลยครับว่าอีหยังว่ากันเลยทีเดียวกับสเกลพลังของตัวละครตัวนี้หลังจากนั้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เมืองดีเนี่ยถูกมารุโกรินะครับที่ในแฟนดอมนั่นเองนะครับก็ได้มีการระบุนะฮะว่าตัวของมารุโกรินี่เองนะครับเป็นภัยพิบัติในระดับมังกรแต่ใน Data Book นั่นเองนะครับก็ระบุว่าเป็นภัยพิบัติในระดับอสูรครับอันนี้เนี่ยก็เลยยังไม่แน่ใจนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมารุโกรินั้นอยู่ในระดับไหนกันแน่เอาเป็นว่ามารุโกรินั้นได้ทำการอาละวาดตีเมืองดีเนี่ยจนเสียหายไปเยอะมากๆเลยทีเดียวแต่ก็ต้องจบลงด้วยการที่โดนไซตามะต่อยไปแบบทำหน้าไม่ได้จริงจังกับชีวิตอะไรสักเท่าไหร่อะนะซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับมารุโกรินั้นค่อนข้างจะแข็งแกร่งกันเลยทีเดียวเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเหมือนใครโดนหมัดของไซตามะต่อยเข้าไปนะครับจะต้องหัวขาดตัวเป็นรูอะไรประมาณนี้แหละครับแต่มารุโกรินั้นกลับแค่หน้ายุบไปเท่านั้นเองแต่ตัวของเขานั้นกลับล้มลงและสร้างความเสียหายให้กับเมืองบีไปอีกนั่นเองครับหลังจากนี้นั่นเองนะครับสัตว์ประหลาดจากบ้านแห่งวิวัฒนาการของดรจีนัสอย่างมอสคิวโตเกิร์นะครับหรือชื่อไทยก็คือยุงสาวเนี่ยได้ทำการออกอาละวาดไปทั่วนั่นเองครับโดยที่เธอนั่นเองนะครับได้ดูดเลือดจากสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับเพื่อทำการให้ตัวของเธอนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นครับในเหตุการณ์ครั้งนั้นเองนะครับก็ได้เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกนะฮะของจีนอสอีกด้วยและแน่นอนเลยครับไซตามะเนี่ยขึ้นชื่อว่าไม่ถูกกับยุงอยู่แล้วตัวของเขานั่นเองนะครับที่กำลังเครียดจากการตบยุงไม่โดนอยู่นั่นเองนะครับก็ได้ทำการตบหน้าเจ้ามอสกิโตเกอร์จนเหลือแต่เพียงแค่ซากเลือดติดอยู่ในตึกกันเลยทีเดียวแหละครับในตอนนั้นเองไซตามะก็ได้ลูกศิษย์คนแรกอย่างจีนอสอีกด้วยครับแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นลูกศิษย์อย่างเป็นทางการนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของไซตามะก็เออเอออไปฮะกำลังแก้ผ้าอยู่ไม่ทันได้ฟังชัดเจนแหละครับว่าจีนอสนั้นพูดว่าอะไรนั่นเองซึ่งบทบาทต่อไปเนี่ยก็ยังคงอยู่ในบ้านแห่งวิวัฒนาการอยู่เช่นกันครับเมื่อเห็นว่าไซตามะนั้นเอาชนะยุงสาวได้แล้วเนี่ยดรจีนัสนะครับจึงได้ส่งผลงานสัตว์ประหลาดตัวอื่นออกมาต่อสู้กับไซตามะครับแต่ตัวของพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นกลับถูกไซตามะและจีนอสนั้นเก็บเรียบครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เมอร์กอริลลาบีดคิงนะฮะหรือกราวดากอนจนในที่สุดนั่นเองนะครับตัวของไซตามะและจีนอสนั้นก็ได้เค้นเอาที่อยู่ของบ้านแห่งวิวัฒนาการจากอาร์เมอร์กอริลลาและหลังจากนั้นสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับทั้งสองคนนั้นก็ได้บุกไปยังบ้านแห่งวิวัฒนาการจนได้เจอเข้ากับดรจีนัสและคาเนตคาบุโตะครับที่เป็นถึงภัยพิบัติในระดับมังกรในตอนนี้นั่นเองนะครับไซตามะนั้นได้เปิดเผยถึงเคล็ดลับความแข็งแกร่งของเขาให้กับทุกคนได้ฟังครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากครับสำหรับคนปกติทั่วไปซึ่งตัวของคาเนตคาบุโตะเนี่ยก็กลับโดนไซตามะต่อยไปหนึ่งทีจนเรียกได้ว่าตัวขาดตายไปแบบไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวท่ามกลางความตกตะลึงของดรจีนัสที่อึ้งเป็นอย่างมากและไอเหตุผลเนี่ยที่ตัวของไซตามะนั้นรู้สึกโมโหโกรธาเป็นอย่างมากเพราะว่าคาเนตคาบุโตะเนี่ยจะบอกว่าเขานั้นจะทำการอาละวาดติดต่อกันนะซึ่งมันเนี่ยเป็นช่วงสัปดาห์เซลล์ของที่ตัวของไซตามะตั้งใจจะไปหาซื้อของเซลล์นั่นเองครับ หลังจากเหตุการณ์ที่บ้านแห่งวิวัฒนาการผ่านมาแล้วนั้น ก็คงจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่ตัวของไซตามะนั้นดูข่าวถึงเรื่องราวของกลุ่มคนหัวโล้นที่เรียกได้ว่าตัวเองนั้นเป็นชาวสวรรค์ครับที่พวกเขานั้นได้ทำการก่อเรื่องเดือดร้อนต่อชาวเมืองไปมากมายทำให้ไซตามะนั้นกลัวว่าคนอื่นนั้นจะมองว่าตัวเองเป็นคนเลวเหมือนกันเนื่องจากตัวของไซตามะหัวโล้นครับไซตามะนั้นจึงได้ออกไปตามหาพวกชาวสวรรค์เพื่อจะจัดการนั่นเองและตัวของไซตามะก็ได้เจอเข้ากับแฮมเมอร์เฮดที่เป็นหัวหน้าของพวกชาวสวรรค์และได้ทำการสั่งสอนแฮมเมอร์เฮดไปด้วยการสอกเบาๆจนเกราะของแฮมเมอร์เฮดนั้นแตกกันไปเลยทีเดียวแต่ตัวของไซตามะนั้นก็ไม่ได้ทำการฆ่าแฮมเมอร์เฮดนะครับเพราะว่าแฮมเมอร์เฮดนั้นก็ถือได้ว่าเป็นมนุษย์นั่นเองและในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับตัวของไซตามะก็ได้พบเข้ากับโซนิคความเร็วเสียงนะครับที่ได้เข้ามาโจมตีเขาเพราะว่าเข้าใจผิดว่าไซตามะนั้นเป็นชาวสวรรค์และผลก็อย่างที่เราพอรู้กันแหละครับว่าไซตามะนั้นก็เอามือไปโดนแหนมตุ้มจิ๋วของพี่โซนิกจนเรียกได้ว่าหน้าเขียวปัดเจ็บปวดกันสุดๆไปเลยและเขานั่นเองนะครับจากเหตุการณ์แหนมตุ้มจิ๋วพิฆาตครั้งนี้แล้วก็กลับทำให้ตัวของโซนิกนั้นกลายเป็นคู่อาฆาตคู่แค้นกับไซตามะพร้อมกับได้หนีไปในทันทีครับซึ่งในเหตุการณ์ที่มันผ่านมานั้นมันก็ทำให้ไซตามะนั้นเริ่มรู้สึกน้อยใจนะครับเพราะว่าตั้งแต่เป็นฮีโร่มานานแต่เขานั้นก็ไม่เห็นมีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักของใครเลยจนกระทั่งจีนอสนะครับได้แนะนำให้ไซตามะนั้นไปลงทะเบียนเป็นฮีโร่กับทางสมาคมฮีโร่ครับไซตามะบอกให้จีนอสนั้นพาเขาไปสมัครหน่อยนะไอการเป็นฮีโร่เนี่ยซึ่งโดยมีข้อแม้ครับว่าถ้าจีนอสเนี่ยพาไปสมัครแล้วนั่นเองนะครับก็จะรับจีนอสเป็นลูกศิษย์อย่างเป็นทางการนั่นเองจีนอสเนี่ยจึงได้ทำการพาไซตามะไปสมัครในทันทีครับในการทดสอบของสมาคมฮีโร่นั่นเองนะครับก็แบ่งออกเป็นการทดสอบทางกายภาพและข้อเขียนไซตามะนั้นได้ทำลายสถิติทางด้านกายภาพทั้งหมดนะครับจนได้คะแนนเต็มแต่เขานั้นนะครับกลับได้คะแนนในส่วนของข้อเขียนน้อยมากๆนะฮะจึงทำให้ไซตามะนั้นถูกจัดอยู่ในฮีโร่คลาส C ของสมาคมฮีโร่ส่วนจีนอสนั้นก็เป็นฮีโร่คลาส S อยู่นั่นเองครับซึ่งเมื่อจีนอสและไซตามะนั้นเป็นลูกศิษย์และอาจารย์กันอย่างเป็นทางการเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เปิดฉากฝึกกันอย่างดุเดือดที่เรียกได้ว่าเป็นฉากที่อลังการดีมากๆฉากหนึ่งนะฮะในวันพันแมนกันเลยทีเดียวและผลการฝึกนะครับในครั้งนั้นเนี่ยตัวของจีนอสก็ได้ตระหนักรู้แล้วแหละครับว่าความแข็งแกร่งของเขาและไซตามะนั้นยังห่างชั้นก็เป็นอย่างมากซึ่งเราก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าสมาคมฮีโร่เนี่ยถ้าเกิดตัวของฮีโร่นั่นเองนะครับไม่มีผลงานเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ถูกปลดจากการเป็นฮีโร่ได้ไซตามะนั่นเองนะครับก็มีความกังวลตรงนี้เขาจึงได้ทำการตระเวนหาปีศาจไปตามเมืองต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้สร้างผลงานนั่นเองจนเจอเข้ากับโซนิกครับที่ได้ทำการออกอาละวาดโจมตีใส่บ้านเมืองและผู้คนนะครับเพียงเพราะว่าตัวของโซนิกนั้นอยากจะให้ไซตามะนั้นหันมาสนใจและต่อสู้กับเขานั่นเองไซตามะจึงได้จัดตามคำขอครับโดยการทุบไปที่หลังของโซนิกนะครับจนพุ่งติดพื้นกันไปเลยทีเดียวนะจากนั้นไม่นานครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทางสมาคมฮีโร่ตรวจจับภัยพิบัติในระดับมังกรอย่างอุกกาบาตที่กำลังจะตกลงใส่เมืองแซดได้ครับไซตามะเองเนี่ยก็กลับมีบทบาทในการปกป้องบ้านเมืองนะครับโดยการต่อยไปที่อุกกาบาตจนแตกออกเป็นเสี่ยงๆเลยแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยบ้านเมืองก็กลับถูกทำลายไปด้วยสะเก็ดของอุกกาบาตนั่นเองครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ได้มีความเสียหายเกิดขึ้นมากมายครับจนเดี๋ยวเราจะขอรวบรวมนะครับว่าตัวของไซตามะนั่นเองนะครับก็ได้เจอเข้ากับราชาทะเลลึกนะครับที่เรียกได้ว่าในฉากของราชาทะเลลึกนั่นเองเนี่ยก็เป็นฉากที่ทำให้เราได้เห็นความมุ่งมั่นของตัวมูเมนไรเดอร์แล้วนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตัวของไซตามะนะก็ได้ทำการจัดการต่อยราชาทะเลลึกเป็นหนึ่งหมัดเป็นรูนะครับพร้อมกับสามารถช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากเอาไว้ได้ แต่ในตอนนั้นนั่นเองนะครับไซตามะนั้นก็ไม่ได้มีความดีความชอบอะไรมากมายนะครับเพราะว่าหลายคนนั้นในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็กล่าวหาว่าตัวของไซตามะโกงนั่นเองด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้นั่นเองนะครับก็ทำให้ตัวของไซตามะนั้นได้เลื่อนขั้นจากฮีโร่คลาส B อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งเป็นคลาส B ในลำดับที่หกสิบสามอีกด้วยครับอีกทั้งนั่นเองนะครับวีรกรรมของไซตามะเนี่ยที่เรียกได้ว่ามันทำให้ตัวของบังเนี่ยเริ่มรู้จักไซตามะแล้วครับและตัวของจีนอสนั้นก็สนิทสนมกับตัวของไซตามะด้วยทำให้สมาคมฮีโร่จะต้องเรียกไซตามะไปเข้าประชุมกับฮีโร่คลาส S คนอื่นๆที่ศูนย์บัญชาการของสมาคมฮีโร่ด้วยครับแต่การประชุมนั้นก็ยังไม่ไปถึงไหนนะก็กลับถูกยานของโบรอสบุกเข้ามาโจมตีซะก่อนครับไซตามะเนี่ยก็ได้ทำการออกจากศูนย์บัญชาการพร้อมกับบุกเข้าไปในยานของโบรอสทันทีครับซึ่งในการบุกเข้าไปต่อสู้ครั้งนี้ของไซตามะและโบรอสนั้นก็เรียกได้ว่าเผ็ดมันกันเป็นอย่างมากครับเอฟเฟกต์เนี่ยเรียกได้ว่าอลังการและตระการตาเป็นอย่างมากครับโบรอสนั้นถือเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากโดนไซตามะเนี่ยไล่ต้อนไปหลายทีนะครับแต่ตัวของเขานั้นก็ยังสามารถต่อสู้ได้จนไซตามะนั้นจะต้องปล่อยทีเด็ดอย่างหมัดหมดจริงจังอย่างซีเรียสพันนะฮะจนทำให้ตัวของโบรอนนั้นจะต้องทำการพ่ายแพ้ไปในที่สุดครับถึงแม้ว่าตัวของไซตามะนั่นเองนะครับจะรู้สึกคาดหวังกับการต่อสู้ครั้งนี้พอสมควรแต่ตัวของไซตามะนั่นเองนะครับก็กลับรู้สึกว่ามันยังมีความน่าเบื่อในการใช้ชีวิตรวมไปถึงหาศัตรูที่แข็งแกร่งมาทำการต่อกรต่อสู้กับเขาอยู่นั่นเองครับก็เป็นอันจบเรื่องราวของไซตามะในซีซั่นแรกไปครับ
埼玉。
ซึ่งต่อมานั้นเราจะมาดูเรื่องราวของไซตามะนะครับที่มากันในซีซั่นสองบ้างเราจะไปกันเร็วๆเลยนะเปิดมาด้วยการที่ไซตามะนั่นเองนะครับจะได้เริ่มทำความรู้จักกับคิงนะโดยการตามคิงไปที่บ้านครับและทำการช่วยเหลือคิงจากการจู่โจมของมนุษย์ประหลาดนกยักษ์นั่นเองครับนั่นมันจึงทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มเป็นเพื่อนกันและเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆนั่นเองครับจากการที่เราดูๆนะครับคิงนี่แหละครับก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเพื่อนคนแรกของไซตามะกันเลยทีเดียวต่อมานั้นเองนะครับไซตามะนั้นก็ถูกฟุบุกิครับฮีโร่คลาส บี อันดับที่หนึ่งเข้ามาทาบทามให้เข้าร่วมกลุ่มกับเธอด้วยแต่ตัวของไซตามะนั้นปฏิเสธจนทั้งคู่นั้นเริ่มต่อสู้กันครับทันใดนั้นเองนะครับจีนอสและโซนิกที่ต่อสู้กันอย่างตุ้มตามอยู่นั้นก็ได้เข้ามาขัดจังหวะจนทำให้ไซตามะนั้นต้องปกป้องฟุบุกิจากการโดนลูกหลงเอาไว้ได้ครับไซตามะเนี่ยจึงได้ยืนดูลูกศิษย์ของตัวเองอย่างจีนอสต่อสู้กับโซนิกอย่างดุเดือดจนชมว่าจีนอสนั้นรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมแต่การต่อสู้ของทั้งคู่นั้นก็ได้เลยเถิดนะครับจนจีนอสนั้นเกือบทำลายเมืองไปจนทำให้ไซตามะนั้นจะต้องออกโรงต่อสู้กับโซนิกเองและก็เหมือนอย่างเคยนะครับโซนิกนั้นก็โดนไซตามะจัดการไปอีกแล้วครับซึ่งเราก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าตัวหลักในซีซั่นสองนั้นเราก็จะต้องพูดได้เต็มปากนะครับว่าตัวละครที่ดำเนินเนื้อเรื่องหลักผ่านมุมมองต่างๆนะครับก็คือกาโร่นั่นเองครับที่ในขณะนั้นเขาก็ได้ทำร้ายมูเมนไรเดอร์และแทงท็อปมาสเตอร์จนเรียกได้ว่าบาดเจ็บเป็นอย่างมากครับไซตามะนั่นเองเนี่ยก็ได้เข้าไปเยี่ยมทั้งคู่ครับจากการพูดคุยก็ทำให้รู้ว่ากาโร่นั้นใช้ศิลปะการต่อสู้ทำให้ตัวของไซตามะนั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะรู้ศิลปะการต่อสู้กันจังเลยนะฮะว่ามันนั้นเป็นยังไงกันแน่และอยากจะทำการต่อสู้กับคนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะการต่อสู้เก่งๆอยู่นั่นเองครับไซตามะได้ทำการเข้าไปพูดคุยกับชาลังโค รวมถึงเรื่องศิลปะการต่อสู้ชาลังโคนะครับจึงให้ตั๋วเข้าร่วมการแข่งขัน super fight กับไซตามะนะครับพร้อมกับบอกให้ไซตามะนะครับว่าถ้าเข้าร่วมเนี่ยก็จะได้สู้กับคนเก่งๆที่มีศิลปะการต่อสู้ที่เก่งๆถ้าชนะเลิศนั้นก็จะได้รางวัลเนี่ยเป็นเงินสามล้านเยนกันเลยทีเดียวทำให้ไซตามะเนี่ยตาลุกวาวกันเลยทันทีครับจากนั้นไซตามะนั้นก็ได้ไปหาซื้อวิกผมที่ร้านค้านะครับจนได้เจอเข้ากับกาโร่และทำการสั่งสอนกาโร่เนี่ยฮะที่เขานั้นเข้ามาโจมตีนะครับไปหนึ่งทีนะเรียกได้ว่ากาโร่นั้นเข่าทรุดหมดสติกันไปเลยทีเดียวหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของไซตามะก็ได้เข้าร่วมการแข่งขัน super fight โดยการปลอมตัวเป็นชารังโคด้วยการใส่วิกผมนั่นเองครับไซตามะเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้การแข่งขัน super fight ไปเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างง่ายดายและในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้เข้ารอบชิงเพื่อต่อสู้กับซุยริวครับในระหว่างการต่อสู้นั่นเองนะครับซุยริวก็กลับดูถูกตัวของฮีโร่ต่างๆนานาว่าฮีโร่นั้นนะครับไม่น่าสนใจจนทำให้ไซตามะเนี่ยรู้สึกฉุนขึ้นมาเล็กน้อยจนเผลอปล่อยหมัดใส่ซุยริวนะครับแต่เขานั้นก็กลับดึงสติและหยุดหมัดเอาไว้ได้แต่ผลที่ตามมาก็คือชุดของซุยริวนั้นขาดกระจุยกันไปเลยล่ะครับซุยริวนั้นเห็นดังนั้นนะครับก็ได้ใช้กระบวนท่าการต่อสู้สุดเท่ของเขาใส่ไซตามะทำให้ไซตามะเข้าใจนะครับว่าศิลปะการต่อสู้คือการออกท่าออกทางการโจมตีที่มันดูเท่เท่านั้นเองครับและไซตามะนั้นก็สามารถเอาชนะซุยริวโดยการเอาก้นกระเด้งใส่อย่างไม่ตั้งใจได้นั่นเองครับซึ่งไซตามะนั้นก็กลับถูกปรับแพ้นะครับเพราะว่าในที่สุดเขาก็ความแตกนะครับในเรื่องที่เขาปลอมตัวมาเป็นชาลังโคนั่นเองไซตามะนั้นกลัวถูกจับนะครับจนรีบหนีออกจากสนามประลองลงไปแต่แล้วนะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อพวกมนุษย์ประหลาดนะครับได้ทำการออกอาละวาดในสนามจนซูริวนั้นไม่สามารถใช้ความเก่งกาจของเขาเข้าต่อสู้กับพวกมนุษย์ประหลาดได้เพราะทั้งโกเคสึและบาคุซันนั้นแข็งแกร่งเกินไปและก็แน่นอนแหละครับในขณะนั้นเองครับซุยริวนั้นก็ถูกซ้อมปางตายกันเลยทีเดียวซุยริวนั้นได้ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากฮีโร่จนในที่สุดแล้วนั่นเองนะครับคนที่เขาไม่คาดฝันอย่างไซตามะนั้นก็ได้โผล่ขึ้นมาช่วยเหลือเขาไซตามะนั้นได้ทำการจัดการกับบาคุซันอย่างง่ายดายพร้อมกับต่อด้วยการไปต่อยโกเคสึนะครับจนหัวขาดทำให้ตัวของซุยริวนั้นถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวครับการกระทำของไซตามะในครั้งนี้ก็กลับทำให้ตัวของซุยริวนั้นเลิกดูถูกฮีโร่และจุดประกายให้ซุยริวนั้นอยากจะเป็นฮีโร่คนหนึ่งนั่นเองครับในระหว่างนั้นนั่นเองนะครับภายใต้จิตใจของไซตามะก็เริ่มเกิดความเบื่อหน่ายนะฮะกัดกินหัวใจของเขาไปทีละน้อยเนื่องจากว่าเขานั้นนะครับยังไม่เจอคนเก่งๆที่จะทำให้ความเก่งของเขานั้นสามารถพัฒนาไปต่อได้นั่นเองครับแต่ก็ได้คิงนี่แหละครับที่เข้ามาพูดคุยและปลอบให้กำลังใจไซตามะเอาไว้ได้ครับแต่ในตอนที่คุยกันอยู่นั่นเองครับจู่ๆเนี่ยกาโร่ก็จะมาโจมตีใส่คิงไซตามะก็ถีบกาโร่เนี่ยทะลุกำแพงไปเลยทีเดียวครับจากนั้นตัวของไซตามะก็ไปบ้านคิงเพื่อเล่นเกมคลายเครียดกันแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของไซตามะน่าจะเครียดกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าตัวของเขานั้นแพ้คิงตลอดแต่แล้วจู่ๆเนี่ยตัวของคิงนะครับก็ได้รับแจ้งกับสมาคมฮีโร่ถึงการปรากฏตัวของตะขาบอาวุโสบวกกับการที่ตัวของไซตามะนั้นนะครับด้วยความ sense ของเขาเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงจีนอสขึ้นมาทั้งคู่จึงได้ตามไปจัดการกับตะขาบอาวุโสพร้อมกับตามหาจีนอสไปด้วยจนกลายเป็นฉากอย่างที่เราได้ดูกันแหละครับว่าคิงนั้นได้พูดโทรโข่งออกมาเพื่อเรียกร้องความสนใจของตะขาบอาวุโส เมื่อตะขาบอาวุโสนะครับพุ่งมาโจมตีคิงตัวของไซตามะก็ได้โผล่มานะครับและทำการต่อยตะขาบอาวุโสอย่างรุนแรงจนแตกสลายกันไปเลยทีเดียวเมื่อต่อยเสร็จทั้งคู่นะครับก็ได้ตามหาจีนอสจนเจอก็เป็นอันจบบทบาทของไซตามะในวันพันแมนซีซั่นสองกันแล้วครับส่วนในมังงะนั้นนะครับจะเป็นภาคของการบุกรังของมนุษย์ประหลาดตัวของไซตามะเองก็เรียกว่ามีบทบาทที่เรียกว่าจะเยอะไม่ก็เยอะอยู่นะกับการจัดการมนุษย์ประหลาดไปได้หลายตัวกันเลยทีเดียวและที่สำคัญแหละครับเขานั้นยังเป็นคู่ต่อสู้กับกาโร่ในร่างมนุษย์ประหลาดอีกด้วยแต่ไซตามะนั้นเองนะครับก็ยังไม่ได้เอาจริงอะไรมากนะเพราะตัวของเขาคิดว่ากาโร่นั้นเป็นเพียงมนุษย์ที่สวมชุด costume เป็นมนุษย์ประหลาดราวกับพวกคอสเพลย์เท่านั้นเองถึงแบบนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับก็สามารถไปตามต่อกันได้ในมังงะได้เลยนะกำลังเจ้มจนนะฮะเอาเป็นว่าเรานะก็จะต้องขอพักเรื่องราวของไซตามะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับให้เพื่อนๆนั้นสามารถไปตามหาตามอ่านกันอย่างสนุกสนานกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยต่อมานั้นเราจะมาดูเรื่องของความสามารถของไซตามะกันบ้างครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากนะสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าไซตามะนี่เองนะครับที่พลังของเขานั้นก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปสิ้นสุดกันที่ตรงไหนความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายรวมไปถึงความรวดเร็วในการเคลื่อนที่นั้นความรุนแรงการโจมตีก็เรียกได้ว่าครบสูตรเนี่ย stat เต็มทุกด้านหลายๆคนเนี่ยก็ต่างเรียกเขาว่าตัวบั๊กของเรื่องกันเลยทีเดียวโดยไซตามะนั้นความแข็งแกร่งเนี่ยจากที่เราเข้าใจและเนื้อเรื่องได้เปิดเผยมาข้างต้นนะครับน่าจะมาจากการฝึกฝนร่างกายอย่างต่อเนื่องบวกกับการที่ฝึกฝนจิตใจรวมไปถึงมีวินัยอดทนอดกลั้นทำให้เขานั้นได้พลังที่เหนือจินตนาการหรือที่ดอกเตอร์จีนัสแห่งบ้านวิวัฒนาการสรุปว่าเป็นการปลด limiter นะครับของมนุษย์นั่นเองแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าความแข็งแกร่งของไซตามะนั้นจะมาจากส่วนนี้จริงหรือเปล่าเพราะก็มีหลายคนนะครับตั้งข้อสงสัยและข้อสันนิษฐานกันไปต่างๆนานาหลายอย่างมากมายซึ่งเรานะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าอาจารย์วันนั้นจะเขียนให้เรื่องราวความแข็งแกร่งของไซตามะนั้นปรากฏออกมาหรือเปล่ารวมไปถึงจะไปแตะในส่วนของที่ไปที่มาพลังของไซตามะหรือว่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ให้มันเป็นในส่วนของบั๊กของเรื่องไปเลยครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับตัวของไซตามะนั่นเองนะครับก็อยากจะสู้กับศัตรูที่มีความแข็งแกร่งทัดเทียมกับตัวเขาเป็นอย่างมากอยากจะรู้สึกถึงความสนุกในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับตอนที่เขาฝันนะครับว่าได้ทำการต่อสู้กับราชาแห่งปัตตภีนั่นเองครับตรงนี้นั้นมันก็เหมือนกับเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะที่ทำให้ตัวของไซตามะนั่นเองนะครับอยากจะเป็นฮีโร่อยู่อย่างเรื่อยๆแต่มันก็เป็นผลทางตรงข้ามอีกด้วยแหละครับเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้นั่นเองนะครับมันก็กลับเป็นอะไรบางอย่างนะครับที่ทำให้ตัวของไซตามะนั้นถูกกัดกินจิตใจไปโดยที่ตัวของเขานะครับก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วแหละนะเอาจริงมันก็มีคนตั้งมาหลายทฤษฎีนะครับในด้านความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาจจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับบลาสนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นในภัยพิบัติระดับพระเจ้านั้นก็อาจจะมีโซนมีส่วนนะฮะเกี่ยวกับพลังของไซตามะก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันครับแต่ถ้าให้ผมเดานะผมรู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยอยากจะแต่งให้ไซตามะนั้นเก่งแบบเช็ดครกกันแบบนี้ไปเลยแหละครับและความสนุกของการดูวันพันแมนนะก็คือการรอให้ไซตามะนั้นมาปิดฉากหรือการรอดูฮีโร่อื่นๆรวมไปถึงตัวละครอื่นๆนะครับเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักนั่นเองครับเอาจริงมันก็สนุกนะ
これこそが俺の求めていた。
ซึ่งหลังจากนี้นั้นเราจะมาดูความสัมพันธ์ของไซตามะกับตัวละครอื่นๆกันบ้างครับ อย่างคนแรกเนี่ยจีนอสครับลูกศิษย์เพียงคนเดียวของตัวไซตามะแรกๆไซตามะนั้นก็รู้สึกเหมือนจะรำคาญจีนอสนะครับที่เขานั้นชอบมาวอลแวร์แล้วก็อยู่ที่บ้านของไซตามะบ่อยๆ แถมยังไล่จีนอสกลับไปอีกด้วยครับเมื่ออยู่กันไปนานๆเนี่ยไซตามะนั้นก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงลูกศิษย์ของตัวเองในบางสถานการณ์อย่างเช่น เมื่ออย่างตอนที่เขาเห็นจีนอสนั้นสู้กับราชาทะเลลึกจนร่างพัง ก็ทำให้ตัวของไซตามะนั้นเริ่มรู้สึกโกรธเล็กน้อย และในตอนท้ายๆของซีซั่นสองนั่นเองครับไซตามะก็คิดว่าจีนอสนั้นไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันนะครับจะทำให้เขานั้นเริ่มเป็นห่วงจีนอสจนต้องออกไปตามหากันเลยทีเดียวล่ะครับนอกนั้นเนี่ยตัวของไซตามะนะครับก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นใดๆเลยนะฮะยกเว้นคนหนึ่งครับนั่นก็คือคิงนั่นเองครับไซตามะนะครับเท่าที่ดูแล้วตัวของเขานั้นไม่ได้มองว่าคิงนั้นเป็นคนที่อ่อนแอเลย ออกจะมองว่าตัวของคิงนั้นแข็งแกร่งด้วยซ้ำครับเพราะว่าคิงนั้นเล่นเกมเก่งมากๆเรียกได้ว่าเป็นขั้นอัจฉริยะมหาปรมาจารย์เกมกันเลยล่ะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของไซตามะนั้นก็รู้สึกกับคิงแบบเพื่อนที่ทั้งเรื่องเนี่ยก็น่าจะมีคิงเพียงแค่คนเดียวแล้วล่ะครับที่อยู่ในฐานะเพื่อนของไซตามะนะครับรวมไปถึงตัวของคิงนั่นเองนะครับก็คอยพูดคุยกับไซตามะในตอนที่ไซตามะนั้นรู้สึกสับสนและเบื่อหน่ายกับการเป็นฮีโร่จนทำให้ตัวของไซตามะเริ่มคิดว่าคิงนั้นเป็นคนที่มี mindset ที่ดีอีกด้วย และเขาก็ได้เริ่มรู้สึกนะครับถึงความสัมพันธ์ฉันเพื่อนกันระหว่างคิงและไซตามะนั่นเองครับ
漫画にもそう書いてあったし。
すごいなお前。
ต่อมานั้นเราจะมาดูเรื่องลับๆของไซตามะกันบ้างนะครับที่อาจจะลับก็ได้หรือไม่ลับก็ได้นะฮะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้บางเรื่องเพื่อนๆนั้นก็อาจจะรู้แล้วนะแต่เราจะทำการเสริมเพิ่มเติมให้กับตัวละครนี้มีเสน่ห์มากขึ้นครับข้อแรกหมายเลขโปรไฟล์ของฮีโร่ไซตามะนั้นก็คือหมายเลข ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สอง นะฮะไม่ได้ใบ้หวยนะครับแต่ว่าเป็นตัวเลขรหัสฮีโร่นะข้อที่สองครับในการสำรวจความคะแนนนิยมของตัวละครตัวของไซตามะได้อยู่ในอันดับที่หนึ่งในเรื่องแล้วครับผมมันก็แน่นอนอยู่แล้วเลยพระเอกของเราอะนะข้อที่สามในมังงะช่วงแรกเนี่ยผ้าคลุมของไซตามะมีลักษณะเป็นสีแดงครับแต่ต่อมานั้นได้เปลี่ยนเป็นสีขาวในภายหลังนั่นเองข้อที่สี่อาหารที่ไซตามะชอบที่สุดก็คือหม้อไฟครับข้อที่ห้าในเรื่องทั้งหมดมีเพียงสามคนเท่านั้นที่รู้ว่าไซตามะแข็งแกร่งทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มสู้ก็คือคาเนตคาบุโตะโบรอสและโอโรจิครับหมายถึงแค่เห็นตัวของไซตามะก็สามารถประเมินพลังได้อารมณ์ประมาณนี้นะฮะข้อที่หกชื่อของไซตามะนั้นเป็นชื่อของจังหวัดที่ผู้แต่งอย่างอาจารย์วันนั้นอาศัยอยู่อีกด้วยนั่นเองครับข้อที่เจ็ดไซตามะนั้นยังมีขนขึ้นอยู่ส่วนต่างๆอื่นๆของร่างกายนะครับยกเว้นบริเวณหัวนั่นเองครับเอาละครับและนี่ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรานั้นได้นำมาฝากกันรวมไปถึงเรื่องราวทั้งหมดแล้วของชายที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดอย่างตัวของไซตามะครับที่ทาง Anidex นั้นได้ทำการรวบรวมมานะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขานั้นน่าจะติด top หนึ่งในสิบนะครับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอนิเมะอีกด้วยนะยังไงเนี่ยถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นบกพร่องก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยก็เหมือนอย่างที่เคยนะครับถ้าเพื่อนๆนั้นต้องการจะเสริมข้อมูลให้หน้าสารบัญ Anidex ในส่วนของวันพันแมนของเรานั้นเติมเต็มเข้ามาเพื่อนๆนั้นก็สามารถใส่แท็กเวลาคอมเมนต์เพิ่มเติมข้อมูลมาได้เช่นกันนะครับเอาละครับยังไงเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปของพวกเรา Anidex เสมอมานะครับในคลิปหน้าวันพันแมนเนี่ยจะเป็นอย่างไร จะเป็นเรื่องราวของใครต่อก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again later สวัสดีครับ